ไปกันต่อที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ จังหวัดบึงกาฬจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สองแสน ตัว เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่แหล่งน้ำสาธารณะหนองหลวง ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ นายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พสกนิกรในพื้นที่ ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สองแสน ตัว ได้แต่ได้แก่พันธุ์ปลาตะเพียนขาว หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว และปลานิล ห้าหมื่น ตัว
ด้านนายพงเทพจันทรชิต ประมงจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า กรมประมงมีนโยบายให้สำนักงานประมงทุกจังหวัด จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำที่เหมาะสมทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้า ขออภัยครับ แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันนี้พสกนิกรชาวไทยทั้งหลายต่างก็ทราบดีว่าพระองค์ท่านทรงอุทิศพระวรกายต่อพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ทั้งโครงการตามพระราชดำริหรือโครงการต่างๆเพื่อความอยู่ดีกินดีของพสกนิกรชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค พระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการประมง ทรงพระราชทานแนวพระพระราชดำริ และข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรประมง และการบำรุงรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ จึงเกิดโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ตลอดทั้งถือเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย